สวัสดีค่ะ วันพบกับส้มแล้วก็พี่ลูกหมูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มกับพี่ลูกหมูจะพาทุกคนนะคะ มาฉลองครบรอบ 5 ปีของเรากัน เย้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าร้านที่ส้มไปเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย ถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือทางเข้าบาร์ของเรานะคะ เขาจะมีโซน open นะคะ แล้วก็โซนในห้องแอร์นะ ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเขาไม่มี นี่เขาเพิ่งทำเพิ่มมาใหม่นะคะ ก็น่ารักดีถ้ามากันแบบ4คน 5 คนขึ้นไปนะคะ แต่ใครมานะ ส้มขอแนะนำให้จองก่อนนะคะ ส้มไม่ได้จองมานะคะ ส้มก็เลยได้นั่งหน้าบาร์นะ ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่จองดีกว่านะ ถ้าใครเห็นวิวแล้วอยากมาก็โทรมาจองนะคะ เมนูอาหารที่นี่นะคะ ก็จะเหมือนร้านอาหารทั่วๆไปเลยนะ รสชาติก็อร่อยด้วย ราคาก็กลางๆ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงนะคะ ตรงกระจกด้านนั้นนะคะ เขาจะเป็นโซนห้องแอร์นะคะ ตรงนี้ก็สำหรับโซน outdoor สำหรับคนที่มาประมาณ 4-6 ท่านนะ ตอนกลางดึกนะ เขาจะมีดนตรีสดด้วยนะคะ ส้มก็ขอพนักงานนะทุกคนย้ายเข้ามากินข้าวข้างในนะคะ ก็นี่เลยบรรยากาศข้างในนะคะ คือใหญ่มากกว้างมากแล้วห้องก็สวยด้วยนะ ก็คือเมื่อกี้เรานั่งทานข้าวที่บาร์แล้วแบบว่ามันไม่ได้มันไม่ถนัดแล้วเราเห็นว่าข้างในไม่มีคนเราก็เลยขอพนักงานย้ายมาทานข้าวข้างในนะ แล้วบวกกับตรงนั้นน่ะเราถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็เลยขอเข้ามาทานข้างในดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศนะ อันนี้พี่หมูหิวแล้วทนไม่ไหวขอกินก่อนละกันนะจ๊ะ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
อาหารเป็นไง บรรยากาศก็ดีอยู่นะ คือจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะไปกินในเมืองกันเนาะ แต่ว่าในเมืองก็คิดว่าคนน่าจะแบบว่าไปเขาน์ดาวน์กันเยอะ ตรงแถวที่เราอยู่อ่ะก็มีเนาะ อันนี้คืออยู่แถวตรงที่ส้มอยู่กันเลย เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะคะ ก็คือสวย โต๊ะเยอะขึ้นน่ามานะคะ บรรยากาศติดทางด่วนเลยดีมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองตามมาดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ส้มกับพี่หมูก็ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย